หมู่บ้านผีตายโหงที่ไม่มีใครกล้าผ่านหลังเที่ยงคืน คุณเชื่อในผีตายโหงไหม ถ้าเชื่ออย่าหยุดฟัง ถ้าไม่เชื่อจงฟังให้จบ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านคลองคำใต้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือเหตุการณ์ต้องห้ามที่ยังไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้แต่นาทีเดียวหลังเที่ยงคืน จุดเริ่มต้นของความเงียบ หมู่บ้านคลองคำใต้เป็นหมู่บ้านชนบทในอีสานที่ตั้งห่างจากตัวอำเภอแค่ เก้า กิโลเมตร แต่ไม่มีใครกล้าอยู่หรือผ่านเข้าไปยามค่ำคืน ผู้ใหญ่เม่นอดีตผู้ใหญ่บ้านวัย เจ็ดสิบ กว่าปีเคยพูดไว้ว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่เกิดเรื่องนั้น หมู่บ้านนี้ก็เหมือนถูกคำสาป ย้อนกลับไปในวันนั้น มีอุบัติเหตุรถโดยสารชนกับรถพ่วงสิบล้อคนตาย สิบเจ็ด ศพในพริบตาส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนและแม่ค้าหาบเร่ มีข่าวลือว่าก่อนเกิดเหตุรถคันนั้นแวะรับพระธุดงค์รูปร่างแปลกๆขึ้นมาแล้วจู่ๆก็ดับกลางทางทั้งที่ถนนโล่ง คืนที่แมวดำโดดข้ามศพ เมื่อถึงเวลาจัดพิธีศพศพทั้งหมดถูกนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลรวมกันในศาลาชั่วคราวของหมู่บ้าน ในคืนที่สองขณะที่พระกำลังสวด ได้ยินเสียงเหมียว เหมียว ดังใกล้ๆ ยายสาแม่ของเด็กหญิงวัยเก้าขวบที่เสียชีวิตพูดทั้งน้ำตา ตอนที่แมวตัวนั้นโดดข้ามร่างลูกฉัน ฉันได้ยินเสียงหัวเราะแหลมๆจากในหีบศพ แล้วหลอดไฟก็ดับทั้งศาลา คืนนั้นมีสองโลงที่ต้องเผาซ้ำ เพราะโลงไม้แตกเองกลางดึก ไฟลุกไหม้จากข้างในทั้งที่ไม่มีเชื้อเพลิง สิ่งที่เริ่มตามมาหลังพิธี หลังงานศพจบลงทุกอย่างไม่เคยปกติอีกเลย ชาวบ้านเจอเงาคนเดินในระยางทั้งที่ไม่มีใคร วัวตายพร้อมกันห้าตัวตอนตีสาม เด็กชายอายุสี่ขวบชี้ไปที่ศาลาวัดกลางดึกแล้วพูดว่าพี่ๆเขาอยากเล่นด้วย จนกระทั่ง คืนหนึ่งรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นสามคนแหกโค้งหน้าวัด ทุกคนเห็นเหมือนกันว่ามีผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนยืนกางแขนตรงกลางถนนพร้อมเสียงหัวเราะ
ฮิฮิฮิ
บทสรุปที่ไม่มีใครกล้าเผชิญ ชาวบ้านจึงเรียกพระอาจารย์จากจังหวัดมหาสารคามมาทำพิธีสะกดดวงวิญญาณ ท่านบอกว่า ไม่มีคำสาปใดร้ายแรงเท่ากับความตายที่ไม่ได้รับการส่งไปที่ดี หมู่บ้านจึงร่วมกันสร้างศาลผีตายโหง กลางป่าละเมาะตั้งเครื่องเซ่นไหว้ทุกปี แต่แม้กระทั่งทุกวันนี้ ชาวบ้านยังคงหยุดรถทันทีเมื่อเข็มนาฬิกาชี้เที่ยงคืนหากยังไม่พ้นเขตหมู่บ้านนี้ คุณเคยผ่านหมู่บ้านนี้หรือไม่ แล้วคุณเคยได้ยินเสียงฮิฮิฮิตอนขับรถยามดึก หรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนการทำเรื่องเล่าแบบนี้ให้น่ากลัวยิ่งขึ้นสามารถโดเนทหรือสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนได้เลยครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป อย่าลืมเช็คเวลา ก่อนคุณจะเดินผ่านหมู่บ้านคลองคำใต้